สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกท่าน วันนี้ทางช่องนางฟ้าฟุตบอลได้ไปติดตามข่าวสารมาสดๆร้อนๆเพื่อจะมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ และเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ สามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้อีก 2 ช่องทาง เพจนางฟ้าฟุตบอลและ TikTok นางฟ้าฟุตบอล ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าววันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจ YouTube และ TikTok นางฟ้าฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
เวสต์แฮมนะคะจัดการยื่นข้อเสนอ 33.7 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวลูคัส ปาเกต้า เพลย์เมคเกอร์ชาวบราซิเลียนของโอลิมปิกลียงมาร่วมทีม รายงานจากเดลิเมลนะคะเปิดเผยว่าเดอะแฮมเมอร์กำลังเจรจากับดาวเตะวัย 25 ปีในกรุงลอนดอนเมื่อวันพุธ ปาเกต้านะคะตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายออกจากลียงในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็เคยตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาแล้วด้วย เขานะคะจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่คนที่ 8 ของเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่จะเป็นการเสริมทัพสำหรับผู้เล่นมิดฟิลด์คนที่ 2 ต่อจากฟินดาวสำหรับปาเกต้านะคะติดทีมชาติบราซิลไป 33 นัด แล้วก็เตรียมติดทัพไปลุยฟุตบอลโลกที่กาตาร์หลังเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์โกปาอเมริกาปี 2019 ค่ะส่วนทางด้านเชลซีนะคะจะต้องเสียเงินเบ็ดเสร็จสูงถึง 150 ล้านยูโรหากหวังคว้าตัวราฟาเอล เลอาศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสของเอซีมิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวนะคะระบุว่าเลอานะคะได้รับความสนใจจากเชลซีโดยได้ข้อมูลจากเดอะไทม์สื่ออังกฤษแต่กาเซต้านะคะยืนยันจนถึงตอนนี้มิลานนะคะยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆทั้งสิ้น มิลานนะคะไม่พร้อมขายเลอาออกจากทีมในฤดูกาลนี้หลังจากกองหน้าวัย 23 ปีนะคะประสบความสำเร็จอย่างมากเป็นเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเซเรียอาซีซั่นที่แล้วแม้นักเตะเหลือสัญญาในถิ่นซานซีโร่ถึงปี 2024 และค่าฉีกสัญญาจำนวน 150 ล้านยูโรหมดอายุลงแล้วก็ตามกาเซต้านะคะระบุว่าเชลซีนะคะจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายหลายก้อนหากต้องการคว้าตัวเลอาไม่ว่าจะเป็นค่าตัวที่จ่ายให้มิลานหนี้สินของนักเตะจำนวน 16.5 ล้านยูโรที่ยังติดค้างกับต้นสังกัดเก่าสปอร์ติ้งลิสบอนตอนยกเลิกสัญญาตัวเองเมื่อปี 2018 ส่วนแบ่ง 15% ของการย้ายทีมที่ลินจะได้รับและเงินกินเปล่าหรือค่านายหน้าที่ต้องจ่ายให้จอร์จเมนเดสเอเย่นและทนายความชาวฝรั่งเศสอีกคนด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าหากท่านไหนนะคะไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Say I'm run. I went through the worst and yet I'm still here standing strong. Step into my mind, your last 2 seconds and you're gone. Demons in my penthouse, all the